Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับเออ hello today is up uh, on uh, on January uh, seven two thousand twenty-four. Today I will do the summary performance duty present for the exchange story of today. The before the first of all uh, to the exchange story of today. Uh, from free on YouTube or YouTuber I will tell into school channel. Uh, on November, uh, on November uh, twenty-seven, twenty-eight, and twenty-nine, two thousand twenty-four. Uh, I can read into my reply to uh, one hundred eighteen third birthday of the uh, of the Alice สงขเอ่อสงขะเอ่อหลวงปู่เกษมเขมโกเอ่อ of the เอ่อไตรลักษณ์ Buddhist Buddhist Center into Lampang Province. I follow uh, I follow it into the following into teacher into of the uh of the my parent and teacher I represent represent into offer into by responding into our Buddha Buddha Dhamma Buddha Sangha Buddha and Sangha into uh, by he for do me. Uh, from the information of the activity on that and time earlier, uh, I went to the area performing activity. Uh, in recording into email recording into data into disability information to online media. Uh, from the information of property into the second folder copy the finally into uh, the finally into for this video clip on there. Uh, I see you too. Goodbye. Thank you to the uh, Uh, that is a apologize earlier. I would like to the follow and brother audience. Thank you the follow the uh, the follow and the subscribe on YouTuber uh, teerapun thongsakul channel. Uh, and then we will be to meet again in this program of teerapun thongsakul. Hello สวัสดีครับ
ที่ หลวงพ่อเกษมเขมโกได้จัดพิมพ์ถวายท่าน ท่านทั้งหลายที่มาร่วมงานในวันนี้ปีนี้เป็นประวัติที่มีความสมบูรณ์แบบ ซึ่งอาตมาภาพขอโทษต้องบอกว่า ต้องรวบรวมประวัติของหลวงพ่อเกษมทุกเล่มที่พิมพ์ในสุสานไตรลักษณ์ตั้งแต่อดีตเป็นต้นมา ทำการวิจัยเรื่องโสสานิกะธุดงค์ในพระพุทธศาสนา กรณีศึกษาของหลวงพ่อเกษมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นวิทยานิพนธ์แจกจ่ายไปทั่วมหาลัยสงฆ์ทั่วประเทศ ซึ่งวันนี้ก็ทาง สำนักปฏิบัติธรรมก็ได้พิมพ์แจกท่านทั้งหลายเป็นรายละเอียดของการปฏิบัติโสสานิกะธุดงค์ในพระพุทธศาสนา ซึ่งวันนี้เราท่านทั้งหลาย ได้มาร่วมงานบุญตามรอยพาอริยสงฆ์เจ้าหลวงพ่อเกษมเขมโกในวันนี้ ตามบาทคาถาบาลีที่อาตมาภาพได้ยกมาเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นนั้นว่า ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมัง แปลว่าการบุกการบูชาบุคคลที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุดในพระพุทธศาสนามงคลสูตรข้อนี้อยู่ในข้อที่สาม ที่พระสงฆ์เราท่านทั้งหลายได้สวดในงานมงคลต่างๆว่าปูชาจะปูชนียานัง การบูชา มีอยู่สองอย่าง หนึ่งอามิสบูชา แปลว่าการบูชาด้วยอามิสดอกไม้ธูปเทียน อันนี้อามิสบูชา สองปฏิบัติบูชาการบูชาด้วยการปฏิบัติ การบูชาแปลว่าการยกย่องเชิดชูบูชา บุคคลที่เราเคารพนับถือด้วยความสักการะด้วยความสูง สูงในชีวิต หลวงพ่อเกษมเป็นต้นแบบเป็นปูชนียบุคคลที่เราท่านทั้งหลายชาวจังหวัดลำปาง และต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ ถึงแม้ว่าหลวงพ่อจะได้ละสังขารไปเป็นเวลา ยี่สิบแปด ปี แต่ในจิตใจของเราท่านทั้งหลาย นึกถึงหลวงพ่อเกษมอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าคนจะเกิดมาทีหลังหลังจากที่หลวงพ่อละสังขารไปแล้วจะได้ยินชื่อหลวงพ่อเกษมเขมโกอยู่ตลอดเวลาอยู่ในจิตในใจของเราท่านทั้งหลายอยู่ตลอดเวลาไม่เสื่อมคลาย หลวงพ่อมีข้อธรรมต่างๆที่สอนให้เราท่านทั้งหลาย ได้ประพฤติปฏิบัติ สอนเป็นรายบุคคลสอนเป็นรายกลุ่มบ้าง หลวงพ่อได้สอน สอนให้เราท่านทั้งหลาย อย่างสอนเป็นรายบุคคล เช่นตัวหนังสือ หนังสือพิมพ์ก็ตามเอกสารก็ตามที่หลวงพ่อ ที่มีคนทิ้งตามรายทาง หลวงพ่อถือว่าหนังสือจะเป็นหนังสือผู้หนังสือล้านนาตัวหนังสือล้านนาก็ตามหรือหนังสือภาษาไทย ที่เราเป็นมนุษย์อยู่ได้มีความรู้ความฉลาดความสามารถ ก็เพราะอาศัยหนังสือ ที่เราท่านทั้งหลายบางทีเอาหนังสือไปรองกระโถนหลวงพ่อ ถือว่าหลวงพ่อเป็นเป็นต้นแบบต้นฉบับหลวงพ่อจะเก็บหนังสือนั้นเอามาล้างมาซักแล้วก็ไปตากตามต้นไม้ถือว่าเป็นอาจารย์ของเราถ้าเราไม่รู้หนังสือหนังหาที่พ่อขุนรามคำแหงแต่งขึ้น เราก็จะไม่เป็นผู้เป็นคนไม่มีความรู้ความสามารถความฉลาด อย่างปัจจุบันนี้ก็เช่นเดียวกันญาติโยมทั้งหลาย บางทีออกรถใหม่ๆมาเจิมที่วัดให้พระมาเจิมเอากระดาษหนังสือพิมพ์มารอง บางทีเราก็ไม่กล้าที่จะต้องไปเหยียบมหาเถรสมาคม ได้มาจังหวัดลำปางทุกๆปี ในสมัยก่อนนั้นคือท่าน เป็นพระมหาธงชัย เปรียญธรรมหกประโยค ท่านมาหาหลวงพ่อเกษมเป็นประจำทุกๆปีปีละหลายครั้ง ท่านก็มีความสำนึกในความเป็นครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อเกษมวันนี้ก็เช่นกัน เป็นบารมีมหาบารมีที่ท่านทั้งหลายได้มี ความสำนึกสำสำนึกในคุณหลวงพ่อเกษมเราท่านหลายก็เช่นเดียวกันวันนี้เราท่านทั้งหลายได้มารวมกัน เป็นเอกคจิต ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอันเกิดจาก ในวันนี้ถวายแด่ ดวงวิญญาณของหลวงพ่อเกษมเขมโกเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อในวันนี้ บุญกุศลใดๆที่เราท่านทั้งหลายได้ทำในวันนี้จงเป็นตบะเดชะเป็นพลวะปัจจัยถวายแด่ดวงวิญญาณของหลวงพ่อเจ้าเกษมเขมโก ผู้ถึงแก่การล่วงลับดับขันไปแล้วขอหลวงพ่อได้อนุโมทนาได้อำนวยอวยชัย ให้เราท่านทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงอย่าได้มาแพ้ฟานมีชีวิตมีความรุ่งโรจน์โชตนาการในร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนาตลอดกาลทุกท่านทุกคนด้วยเถิดอาตมาภาพชี้แจงแสดงธรรมาเห็นว่าพอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้
สาธุสาธุสาธุ พุทธศาสนิกชนพุทธบริษัท ได้สดับรับฟัง
ตึงยิงตึงใจตึงหนุ่มตึงเฒ่าตนตัวของลูกศิษย์ลูกหาศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อครูบาเจ้าเกษมเขมโกมีตนตัวของคุณไพจิตรธรรมโรจน์วินิตพร้อมโดยครอบครัวญาติพี่น้องตลอดถึงท่านนายอำเภอธนรัตน์สายเทพนายอำเภอเมืองลำปางคณะสถาผู้ข้าทั้งหลายมา น้อมถวายเป็นตานเครื่องสักการะต่างๆนานา มีข้าวปลาอาหารเครื่องไทยธรรมไทยทานยามเมื่อตกแต่งห้างดาตานข้าพเจ้าทั้งหลายก็ขอสมพรสุมามา คารวะยังเครื่องครัวกินครัวทานแต่งห้างตังน้ำขมิ้นสมปล่อยดอกไม้ถูกเตียนมาสัก การครับเจ้าเอาน้ำขมิ้นสมปล่อยไปประพรมเสร็จแล้วก็คือเป็นของตานันบริสุทธิ์สะอาดปราศจากมาละมุนทินนึก ในตนแต่กล้าเพื่อจะได้กราบมา คารวะและ คุณงาม ตัญญูกตเวทิตาต่อ หลวงพ่อครูบาเจ้าเกษมเขมโกเจ้าที่ได้ทำบุญถวายเป็นตานตามรอยบุญไวยสาพระอริยสงฆ์เจ้า หลวงพ่อเกษมเขมโกในวันนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบแปดเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้าทั้งหลายถึงสมณะสทามุลสตาก็ขอถวายเป็นตานบูชาคุณความดีของหลวงพ่อเจ้าได้อนุโมทนา ปัจโจปัจจัยและปกปักรักษาให้ผู้ข้าทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาต่อไปไปนา นั่นจงมีเที่ยงแต่ดิลีผู้ข้าทั้งหลายขอสุมาการวะเป็นกรรมดีๆเป็นอัฏฐคาถาบาลีวาสาธุสาธุอาหังวันตามาสีลสายเมสเปไตยะธรรมาภเรสุธาสุจโยวิวัตกามินิโยนิพพานาปัจจโยโหนตุ โน
กราบนมัสการเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ที่เคารพอย่างสูง ท่านเจ้าคณะจังหวัดลำปางและพระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพ ณ ลำดับต่อจากนี้ไปจะเป็นการ ทอดถวายผ้าไตรบังสุกุลจำนวนเก้าไตร ผมขออนุญาตเรียนเชิญผู้มีในนามดังต่อไปนี้ ได้เป็นตัวแทนพุทธศาสนิกชนนักศีลนักบุญทั้งหมด ได้พร้อมใจกันที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณหลวงพ่อเกษมเขมโก มาเป็นตัวแทนพุทธศาสนิกชนนักศีลนักบุญทั้งหมดทอดถวายผ้าไตรบังสุกุล ขออนุญาตเรียนเชิญตามลำดับดังต่อไปนี้ ไตรที่หนึ่ง ขอรับเกียรติจากคุณไพจิตรธรรมโรจน์พินิจประธานมูลนิธิเขมกะภิกขุเรียนเชิญครับ พร้อมด้วยครอบครัวครับ คุณอัมพาธรรมโรจน์พินิจด้วยท่านพันตรีหญิงประภาพันธ์ธรรมโรจน์พินิจเรียนเชิญครับ ไตรที่สองขอรับเกียรติจาก เจ้าศรี เจ้าศรีรัตน์ณลำปาง ผู้แทนเจ้านายฝ่ายเหนือ เชื้อสายตระกูลณลำปาง ท่านพลตำรวจตรีภูมิปัญญา คุณนายศิวิไลนวตระกูลพิสุทธิ์เรียนเชิญครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิสังฆทานานิสะริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ตา สังฆทานานิสัปปริวาริ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีคารตัง หิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหารพร้อมทั้งเครื่องไทยธรรมไทยทานทั้งหลายแด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหารพร้อมทั้งเครื่องไทยทานทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อเป็นการบูชาคุณความดีของหลวงพ่อครูบาเจ้าเกษมเขมโก และเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดสิ้นกาลนานเทอญ ครับวันนี้พุทธศาสนิกชนจังหวัดลำปางนะครับได้รับ ธรรมจากสมเด็จเจ้าพระคุณ สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีเจ้าคณะหนกลางนะครับ
ประเคนจตุปัจจัยไทยทานถวายพระพุทธ ขอเมตตาเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี กราบอาราธนานิมนต์ครับ ประเคนกันเทศ ถวายพระราชดานายกเจ้าคณะจังหวัดลำปาง ขอรับเกียรติจากท่านประธานมูลนิธิเขมกะภิกขุท่านไพจิตรและคุณอัมพาธรรมโลก เรียนเชิญครับ เชิญครับ ณลำดับนี้พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้งเก้ารูปจะได้อนุโมทนาในกองพระกุศล
เอวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา วิวาชันตุสาภาโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขิ ทายุโกภาวะสัพพิติโย วิวัชชันตุตาภาโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย เทียคายุโกภาวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย คายุโกภาวะภิวาทนาเสเรสเนจังวัฏฐาปจายโนจัตตารโอธรรมา พันติอายุวันโน สุขัง ภาลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาตุคารวะคพยาเวลาโสกา ตุจุปัทวาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเสสตุชยเสติธนังลาภัง ภะขยังสุขังวารังสิริยโยจวันโนจะโพคังวเทียจยสวาสตวาส
จะอายุจะเชวสิทธิภวัน ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสวัสดิ ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสัง นุภาเวนัสทธาสวัสดิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวสังฆา นุ ภาเวนัสทธาสวัสดิภวันตุเต
ในการบำเพ็ญกุศล